ช่วงสิ้นปีแบบนี้ช่วงเทศกาลงานรื่นเริงวันหยุดแบบนี้คงไม่อยากจะดูอะไรเครียดๆกันใช่ไหมงั้นเรามาสรุปความเคลื่อนไหวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรมกันดีกว่านะครับว่าในปีที่กำลังจะผ่านไปนี้มีอะไรใหม่ๆให้ติดตามกันบ้างใครที่ตกหล่นอะไรไปจะได้ตามเก็บได้ทันนะและเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง TPA Official แล้วก็รายการ readership ไว้ด้วยนะครับปีหน้าปีใหม่แบบใหม่แบบสับจะได้ไปตามล่าหาหนังสือที่น่าอ่านมาแนะนำกันอีกนะครับแววๆว่ามีหนังสือใหม่รอจ่อคิวมานำเสนอกันอีกเต็มไปหมดเลยมาเริ่มกันด้วยสินค้าน้องใหม่ที่ไม่ใช่หนังสือกันก่อนดีกว่านะครับจริงๆก็มีมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับแต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็มีมาเติมอีกหลายรายการเลยแม่ก็คือแก๊งบัตรกล่องบัตรห่วงนั่นเองปีนี้มีออกมาใหม่ถึงเจ็ดรายการด้วยกันเลยนะครับเริ่มกันที่นี่เลยบัตรรูปประโยคภาษาญี่ปุ่น เอ็น หนึ่ง แล้วก็ เอ็น สาม นะซึ่งเท่ากับว่าซีรีส์นี้จบซีรีส์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีครบทุกระดับแล้วคัดรูปประโยคสำคัญสำคัญในระดับต่างๆมาเน้นๆเหนาะๆมาให้อ่านกันใครอยากสะสมให้ครบทั้งเซตนะครับก็สามารถหาซื้อได้แล้วเด้อถัดมาก็จะเป็นนี่เลยบัตรคำจำคาตาคานะวะเซสเอโกเป็นกล่องแรกที่เริ่มใช้บัตรขนาดใหม่นะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยมีความแหวกแล้วก็แตกต่างอย่างแรงเลยทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่คนญี่ปุ่นคิดเองใช้เองจอยกันเองน่าปวดหัวใช่ไหมล่ะและส่งท้ายช่วงปลายปลายปีนี้นะครับด้วยบัตรคำศัพท์ซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเก็งศัพท์ก่อนสอบเก็งคำศัพท์ที่ควรรู้แล้วก็จำเป็นต้องรู้สำหรับการสอบทั้ง เจ แอล พี ที เอช เอส เค แล้วก็ โทปิก ณ ตอนนี้นะครับจะมี เจ แอล พี ที เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอช เอส เค ระดับหนึ่งแล้วก็ โทปิก หนึ่ง สปอยเลยก็ได้ในปีหน้านี้นะครับเตรียมพบกับ เอช เอส เค สอง แล้วก็ เจ แอล พี ที เอ็น สาม ได้เลยมาแน่ถัดมาก็ยังไม่ใช่หนังสือนะครับแต่ว่าเป็น อีบุ๊กกุ๊กกุ๊กนั่นเองใครที่ตามอ่าน อีบุ๊กซีรีส์บัตรช่วยจำคำศัพท์ญี่ปุ่นไทยอังกฤษอยู่เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าปีนี้มีหมวดใหม่ๆออกมาอีกสามหมวดนะครับก็คือสถานที่อาชีพแล้วก็เครื่องแต่งกายรวมๆกับที่ออกมาแล้วเนี่ยก็เกือบสิบหมวดแล้วนะใครที่ชอบอ่าน อีบุ๊กแบบมีคำศัพท์หลายๆภาษามีภาพสีๆสวยๆนะครับก็สามารถตามหาอ่านกันได้มีวางจำหน่ายทั้งที่ เมป แล้วก็ที่ Ookbee นะครับเอาล่ะตอนนี้ก็ได้เวลาของหนังสือใหม่ๆที่ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันบ้างนะครับ อันนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับการออกวางจำหน่ายนะครับ แต่ว่าเรียงตามใจฉัน อยากพูดเล่มไหนก็พูด เริ่มกันที่สนทนาภาษาจีนฉบับธุรกิจบริการ จริงๆแล้วเล่มนี้นะครับเคยออกเป็นอีบุ๊กมาก่อนแล้วนะในช่วงประมาณปลายปลายปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ถึงจะได้มาพิมพ์เป็นรูปเล่มในปีนี้ เป็นหนังสือภาษาจีนสำหรับคนรีบ ไม่อยากเรียนตัวอักษร อยากจะพูดเลย อยากจะเอาไปพูดในธุรกิจของตัวเองเลย เหมาะมากๆ เพราะว่าหยิบมาก็คือพูดตามได้เลย ถัดมาซีรีส์แนวข้อสอบ เจ แอล พี ที นะครับ ตอนนี้ออกมาครบทุกระดับแล้ว ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยที่ออกมาก็คือ เอ็น สี่ เอ็น สาม แล้วก็ เอ็น หนึ่ง อย่าลืมของแท้ต้องได้สองเล่มประกบกันนะครับ เล่มหนึ่งเนี่ยเป็นข้อสอบล้วนๆ อีกเล่มหนึ่งเป็นเฉลย ใครซื้อแล้วได้เล่มเดียวโดนหลอกขายมาเล่มเดียวนะครับ ก็คือแกงหม้อใหญ่มาก ไซส์งานวัดการันตีความเฮี้ยนของซีรีส์นี้นะครับ เพราะว่ามันออกในการสอบวัดระดับจริงๆในปีนี้แล้ว ออกจริงๆไม่ได้โม้ ต่อมาภาษาเกาหลีขั้นต้น สอง โครงสร้างเนื้อหานะครับ เหมือนกับของเล่มหนึ่งเปียบเลย อ่านต่อกันได้เลย แต่เล่มนี้นะครับ บทสนทนาก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้น อ่านจบครบทั้งสองเล่มแล้วนะครับ สามารถเอาไปสอบโทปิกหนึ่งได้ ต่อกันที่คำกริยาวิเศษภาษาญี่ปุ่นโดยอาจารย์สุภาปัทมานันท์หลังจากที่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อาจารย์ได้ทำการครองชาร์ตทุกๆสถิตินะครับ ออกหนังสือมาทีมาก และเล่มนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งในคอลเลกชันนั้น รวบรวมคำกริยาวิเศษในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไว้กว่า สองร้อย คำ แบ่งเป็น สอง ระดับด้วยกัน ระดับต้น เอ็น ห้า ถึง เอ็น สี่ แล้วก็ระดับกลาง เอ็น สาม ใครที่อยากรู้จักแล้วก็อยากจะใช้คำกริยาวิเศษภาษาญี่ปุ่นนะครับ ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเนี่ย ก็ห้ามพลาดเล่มนี้เด็ดขาดเลยนะครับ บอกเลยและอีกซีรีส์ที่เป็นระดับปรากฏการณ์นะครับ เพิ่งออกมาไม่นานนี้เลยก็ต้องนี่เลย เกมบาโนนิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นสำหรับคนทำงาน มีสองเล่มนะครับ เล่มใหญ่เนี่ยจะเน้นที่การสนทนา แล้วก็สิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้เวลาจะทำงานในออฟฟิศหรือว่าในโรงงานญี่ปุ่น เล่มเล็กขนาดพกพานะครับ เป็นรวมศัพท์ รวบรวมคำศัพท์ทั้งคำศัพท์พื้นฐานแล้วก็คำศัพท์เฉพาะทางด้านการผลิตเหมาะมากสำหรับคนที่จะต้องไปทำงานในออฟฟิศหรือว่าในโรงงานญี่ปุ่นนะครับ รู้ไว้แล้วเจ้านายจะ love ปิดท้ายหนังสือใหม่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แท้จริงก็ต้องนี่เลย Point and Practice เป็นแนวเตรียมสอบวัดระดับนะครับ ใหม่ล่าสุดใหม่จริงๆ มีดีแล้วก็แตกต่างกับซีรีส์อื่นๆ ตรงที่เฉลยแล้วก็คำอธิบายที่ละเอียดสะใจสงสัยมากนักเหรอ เจอกันหน่อยตอนนี้มีออกมา หนึ่ง ระดับ สอง ทักษะนะครับ ก็คือตัวอักษรและคำศัพท์แล้วก็การฟัง เอ็น สาม ตอนที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ เข้าใจว่า Point and Practice เจ แอล พี ที เอ็น สาม การอ่านเนี่ย น่าจะวางจำหน่ายแล้วล่ะ แล้วปีหน้านะครับ เตรียมพบกับทักษะที่เหลือก็คือไวยากรณ์ที่ฉันใฝ่ฝัน และระดับใหม่นะครับ มาแน่ เอ็น สี่ เตรียมแตะเอียของเธอไว้ให้ดีเถอะ ส่วนบริการใหม่ๆเราก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับ ที พี เอ ดิจิฮับ ดอท คอม นะครับแหล่งรวมสื่อออนไลน์ที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์จากสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรมนะครับในปีนี้ก็มีการอัปเดตพจนานุกรมออนไลน์ขึ้นมาอีกสามรายการด้วยกันนะครับก็คือศัพท์หมวดภาษาจีนภาษาเกาหลีแล้วก็น้องใหม่ล่าสุดภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ศัพท์หมวดญี่ปุ่นนะครับยังเปิดใช้ฟรีอยู่ก็สามารถเข้าไปลองใช้กันได้นะครับแต่ว่าถ้าใครมาเจอคลิปนี้ประมาณต้นปีหกหกนะครับคิดว่าน่าจะหมดช่วงฟรีไปแล้วแหละ และนี่ก็คือสินค้าและก็บริการใหม่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะผ่านไปนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับในปีใหม่ไปแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะยังสามารถตามเก็บได้ทุกรายการแน่นอนแต่ถ้านานกว่านั้นก็ไม่รับประกันความปลอดภัยเด้อสูใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าจะเป็นสินค้าต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางประดามีนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์หนังสือสสททั้งสองสาขาเลยสุขุมวิท ยี่สิบเก้า แล้วก็พัฒนาการ สิบแปด นะครับหรือว่าสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ไปเลยก็ได้นะครับที่ ที พี เอ บุ๊ก ดอท คอม Shopee ก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับค้นหาร้านค้า TPA Book Center นะครับก็จะเจอกับร้านค้า Official ของทางสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรมอยู่ในนั้นเลยนะครับ Lazada จะพลาดได้ยังไง Lazada ก็มีนะครับเข้าไปค้นหาร้านค้า TPA Book นะครับก็จะเจอกับร้านค้า Official ของแท้ของจริงของสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรมเช่นกันจ้าในปีถัดๆไปนะครับถ้าไม่อยากจะพลาดข่าวสารอะไรอัปเดตอัปเดตนะครับอย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียของทางสำนักพิมพ์ด้วยแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TPA Press Instagram at ที พี เอ Press หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ ที พี เอ press ดอท คอม สำหรับรายการ Readership นะครับใครที่อยากจะดูย้อนหลังว่าเรามีแนะนำหนังสืออะไรไปแล้วบ้างนะครับสามารถไปดูย้อนหลังนะครับได้ที่ YouTube Official ของเรานะครับที่ช่อง TPA Official นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดข่าวสารหนังสืออัปเดตอัปเดตแบบนี้นะครับใครมีคอมเมนต์อยากจะพูดคุยอยากจะเสนอความคิดเห็นอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเต็มที่นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับคริสต์มาสต่อปีใหม่แบบนี้นะครับมันม่วนมันรื่นเริงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับอีโควิดก็คือมาได้จังหวะเหลือเกินสำหรับ Readership ใน chapter นี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าเลยอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม chapter นี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่นะครับ